หนิงปณิตาได้เผยภาพสุดอบอุ่นเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ ก็ได้จัดของขวัญให้ชุดใหญ่ เช็คกรอกตัวเลขเอง พร้อมคำขอจากลูกสาวคนนี้ว่า จุดจุดจุดของขวัญวันเกิดปีนี้ เช็คกรอกตัวเลขเองนะ เอาจริงๆทั้งหมดที่ตั้งใจทำงานแก้ไขข้อผิดพลาดพยายามเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเพราะอยากให้หม่าม้าภูมิใจและหายห่วงว่าเราจะเลี้ยงหลานอาม่าได้ดี เล่าให้ทุกคนฟังทุกปีว่าผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งและอดทนที่สุด เลี้ยงลูกลำบากคนเดียวถึงสี่คนเลยนะ ในวันที่ครอบครัวเรามีปัญหาผู้หญิงคนนี้ไม่เคยทำให้พวกเรารู้สึกขาดเลย ได้เรียนโรงแรม ดีๆได้ใช้ชีวิตที่พอประมาณหม่าม้ายอมเหนื่อยยอมมอดยอมไม่กิน ยอมไม่ใช้จ่ายอะไรส่วนใต้วอทำงานหนักอะไรทำได้ทำทำไม่ได้ก็ต้องได้เพียงเพื่อให้ลูกสี่คนมีชีวิตที่ดีได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ให้ใครมาดูถูก แต่เชื่อไหม จนทุกวันนี้ลูกสี่คนดูแลตัวเองได้แล้วพร้อมทั้งดูแลหม่าม้าได้ด้วย แต่เชื่อไหมผู้หญิงคนนี้ก็ยังโดนคนบางคนดูถูกไม่จบสิ้น ทั้งๆที่วันนี้แทบจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน โดนกระทำบางอย่างแบบไม่ให้เกียรติกับเธอ แต่เธอก็ไม่เคยที่จะเล่าให้ฟัง จนพวกเรามารู้เอง เธอยังกลับสอนอีกว่า หากเราไม่ได้เป็นแบบนั้นมันคือปัญหาของเขากรรมของเราไม่ต้องไปต้อตอบรับไว้ไม่ต่อเวรถือว่าชดใช้ให้หมดใครทำอะไรเขาได้แบบนั้นเองเรามีความสุขเขาทำแบบนี้เขานั่นแหละทุกช่างเขาอโหสิไป นี่แหละมาม่าของหนิงทุกวันนี้อยากให้มาม่ามีความสุขมากมากอยากทำอะไรอยากได้อะไรขอแค่ให้บอกเท่านั้นอดทนลำบากให้ลูกมาทั้งชีวิตวันที่ลูกให้ได้ก็ไม่เคยจะปริปาก บางครั้งถึงขั้นเถียงกันกลัวลูกลำบากกลัวลูกเหนื่อยอยากให้ลูกเก็บเงิน ลูกๆได้แต่ร้องเฮอรักหมาม่าที่สุดนะจะดื้ออะไรก็ได้แต่เรื่อง ดูแลสุขภาพ ห้ามดื้อเด็ดขาดนะต้องอยู่ดูความสำเร็จของลูกและหลานก่อนนะ Happy Birthday เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทุกคนมาอวยพรวันเกิดให้หมาม้าหนิงกันนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณคิมบีเดย์